ไปห้องต่อไปกันเลยค่ะว่าแต่อีกระแรกกลับมาเป็นปกติแล้วหรอจะเนี่ย
จริงไปเย่เย่ฉันกลับมาสวยเหมือนเดิมแล้ว
มีอะไรบางอย่างกำลังจะมา
มีอะไรอ่ะแล้วอีกระรอกล่ะ
ค่อยว่ากัน
เฮ้ยเมื่อกี้ตัวเฮียอะไรดำๆอ่ะ
มองอะไรไม่เห็นเลย เอ๊ะเดี๋ยวนะใครร้องเพลง
ฉันก็ได้ยินขนลุกอะใครใครใคร
ผมก็ได้ยิน
เอ๊ะเดี๋ยวนะสัตว์อีดอกควยตีลังกาสี่หมื่นตลบเสียบหี
ไปกันต่อ ห้องนี้ไม่มีเหี้ยอะไรเลยไปห้องต่อไปกันดีกว่า
โอ้พระเจ้าห้องแบบนี้อีกแล้ว
เห็นด้วยค่ะแบบนี้ต้องได้ตังเยอะแน่ๆไหนไหน วอซ่ามากตังจากหนึ่งร้อยสามสิบห้าเด้งขึ้นมาเป็นสองร้อยสิบเยอะมากอุ้ยได้อีกแล้วกริดกริดฉันรวยแล้วแน่ๆห้องนี้ตังเยอะมากค่ะท่านผู้ชม ลิ้นชักนี้มีไหมเอ่ย เคไม่มีนอย
ทุกคนคนเราเจอกุญแจแล้วค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะ
ดิฉันหยิบไปแล้วค่ะเดี๋ยวไขให้นะคะ
โอเคค่ะ ทำไมมันมีสองประตูว่า
ผมคิดว่ามีอันหนึ่งที่เป็นประตูหลอก
ถูกค่ะฉันก็คิดงั้น
คิดว่าประตูนี้ค่ะโอ้ยเฮียพระเจ้าคัพเค้กร้องกกกกคำ
เฮ้ยให้เป็นอะไรไหมคุณแมวน้ำ
เจ็บนิดหน่อยค่ะ
แน่นะคะ
ใช่ค่ะ อุ้ยอุ้ยไฟกระพริบใหญ่เลยแถมทำไมมันมีลูกกระตาเต็มห้องเลยวะเนี่ย สยองสัตว์
โซสแก
หนีไปจากห้องนี้ดีกว่าไหม
ดีค่ะ
ดิฉันว่าพวกเราได้เงินเยอะพอละออกจากที่นี้ดีกว่า
จริงค่ะพร้อมเปย์ค่าผู้ชาย
เอาเหอะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ ตัวเหี้ย
ตัวเฮียอะไร
ตัวเหี้ยอะไร
อะไรเนี่ย
เนี่ย
เนี่ย พวกมึงมันค่อยๆลุก
เฮียโคตรน่ากลัวหนีไปค่ะ
พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยลูกช้างด้วย
ไอเฮียไอเฮียวิ่งไม่ไปฉิบหายละกูไม่น่าเลยหนูจะไม่ทำอีกแล้ว